ดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาทำผัดมะเขือใส่หมูสับนะคะ ขั้นตอนแรกเราหั่นมะเขือให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ หั่นไปเรื่อยๆเลยค่ะ อุ๊ย มีหน่อไม้ต้มด้วย มายังไงก่อนคะหน่อไม้ต้ม ตอนนี้เราก็หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หนูล้างด้วยน้ำเกลือนะคะ ล้างด้วยน้ำเกลือ3รอบเลยนะคะ เพื่อไม่ให้มะเขือเปราะดำนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตักขึ้นแล้วก็ล้างใหม่อีกทีหนึ่งนะคะ ทั้งหมด3รอบเลยค่ะ ล้างไปเรื่อยๆ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะทำการผัด ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันลงไป ตามด้วยกระเทียมนะคะ ผัดกระเทียมให้หอมแล้วใส่หมูสับนะคะ รวนหมูสับให้พอสุก รวนไปเรื่อยๆให้หมูสับแตกตัวนะคะ เอาแค่พอสุกก็พอนะคะ รวนหมูได้ที่แล้วเราก็จะใส่มะเขือเปราะที่เราเตรียมไว้ลงไปได้เลยนะคะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนิดนึง เดี๋ยวหนูจะเติมน้ำไปนะคะ เพื่อให้มะเขือเขาสุกได้ทั่วถึงกันนะคะ ผัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ ทำการปรุงนะคะ หนูจะใส่น้ำมันหอย รสดี น้ำตาล ซีอิ๊วขาวนะคะ ซอสฝาเขียว ตามด้วยชูรสนิดนึงนะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ตามสะดวกเลยนะคะ ทำการปรุงเสร็จเรียบร้อยก็ คนผัดไปเรื่อยๆนะคะ ให้ เครื่องปรุงเขาเข้ากันดีนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะคะ เครื่องปรุงหนูก็มีแค่ ชูรส รสดี น้ำตาล ซอสฝาเขียว แล้วก็ ซีอิ๊วขาวนะคะ ตอนนี้เขาก็เริ่มเดือดได้ที่แล้ว ต้องเร่งไฟแรงนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้มะเขือเปราะเราดำเนาะ ถ้าเราใช้ไฟอ่อนเกินมะเขือเขาก็จะกลายเป็นสีดำนะคะ ผัดยังไงให้ออกมาน่ากินเนาะ ก็คือ ต้องเร่งไฟให้ แรงๆเลยนะคะ อันนี้หนูเพิ่มสีสันด้วยซีอิ๊วดำนิดนึงนะคะ เพื่อให้สีออกมาสวยงามค่ะ เห็นไหมคะว่ามะเขือเปราะหนู ไม่เป็นสีดำเลย
เอาไปเลย
วิน้องซื้อขนมมาฝากค่ะทุกคน แค่นี้ก็เป็นอัน ได้ที่แล้วนะคะ หนูจะเพิ่มพริกไปนิดนึงนะคะ เพื่อ รสชาติแล้วก็หน้าตาจะได้ออกมาดูดีนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะว่ามะเขือเราไม่ดำเนาะ เพราะว่าหนูใช้ไฟแรงนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะใส่ใบโหระพานะคะ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อย ผัดมะเขือเปราะใส่หมูสับนะคะ ทุกคนลองไปทำทานดูนะ อร่อยอยู่นะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟได้เลย ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปต่อไปนะคะ